เอากี่ตัว
มันน่าเกลียดอย่างเงี้ย
ไม่
เอาตัวใหญ่
ไม่กินนะคะลูก
ตัวใหญ่ๆได้หนวดเดียวนะตัวเล็กๆได้หลายหนวดนะ
ไอ้นี่น้ำลายไหลแล้ว ป้าไอ้นี่น้ำลายไหลแล้ว
เออเอา
เอออ่าอ่าอ่า
อันไหนคะเอาตัวนี้เหรอคะ
เอาตัวไหนเลือกเลยลูก
เอาตัวนี้
ตัวนี้ด้วยตัวเล็กด้วยนี่
เอาตัวเล็กด้วยเอาตัวใหญ่ด้วย
เขาจะจ่ายตังค์ให้กูเลยไม่เอา
ย่างให้ด้วยนะครับ
ย่างด้วยใช่ไหมคะ เอาตัวไหนคะ
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้
เอาตัวเล็กๆนี้ด้วย ใช่ไหม
อุ้ยดู
โอ้โห อันนี้โลเกือบโลเอาสองตัวนี้เลยก็ได้
จับถ่ายรูปไหม
จับถ่ายรูปไหมเอาไหม
เอาไหมลูกจับถ่ายรูปไหม
จับได้นะจับเลย
สองตัวเนี่ย1 โล
เอาตัวนี้อีก
พี่บัวจับหน่อย
ตัวนี้ตัวนึงเนาะ
เอา
พี่บัวจับตัวใหญ่
ไม่กล้าจับไม่กล้าจับไม่กล้าจับ
พี่บัวจับตัวใหญ่
สามตัวพอแล้วเนาะ
พอละมั้ง
ถ่ายด้วย
พี่บัวจับ
พอไหม
โล 3 ขีดค่ะ
ตัวใหญ่
โล3 ขีด
ที่อีกตัวนึงโลครึ่ง
ไม่พี่ไม่กล้าจับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
โลครึ่ง
ถ้าเป็นตัวนี้อ่ะ
พี่จะเปลี่ยนตัวใหญ่หมดเลยเหรอ
ถ้าไม่
ไม่เอาตัวเล็กนั่นออก
ถ้าเอาตัวนั้นออกก่อนเอาตัวที่ใส่เข้าไปออกก่อน
โอเค จะใส่เข้าไปนี่ออกแล้ว
แล้วก็เอาตัวใหญ่เข้าไปตัวนึง เอาตัวนึงลองเอาตัวนี้เข้าไป
ได้
เดี๋ยว
นั่น
เพชรจะโอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เลอะลูกไม่เลอะไม่เลอะอ่ะถ่ายรูปเลย
อาจจะ
จับเลย
แล้ว
นี่บัวจับ
อ๋อไม่เขินละเขินละ
ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละ
ได้2 โลป่ะ
ไม่ถึงค่ะพี่
ถึงป่ะเอา
เออ
เอาให้ได้2 โล เออโอเค ย่างนะครับ
ย่างหมดเลยนะ ป่ะ
แต่น้ำจิ้มไหมคะ
เนี่ยวิ่งหอยนางรมฝั่งนู้นดิร้อยอ่ะ
มันยังไม่ตายมัน
หอยนางรมแกะมาใหม่ๆเลยนะคะก่อนได้นะ
มันน่า
ไหนลองจับดู ไอ้ตัวนี้เป็นลายนี่แต่ดึบๆได้อยู่เห็นไหมเห็นลายมันหดๆไหม เห็นลายมันหดๆไหมนี่มันหายใจ คือ
เจ้าทำไมมันแข็ง
เห็นไหมเห็นไหม
มันยังไม่ตาย
เห็นมันกระเพื่อมไหม
มันยังไม่ตายยังมันดูดให้เด็ก
อันนี้พอจับปุ๊บสีเปลี่ยนเลยเห็นไหม จับปุ๊บนี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
น้องซื้อน้ำจิ้มเพิ่มเหรอปะ
เออน้ำจิ้มเขาไม่มีเราก็ซื้อไปก็ได้
แค่นี้ก็พอละมั้ง